เป็นภัยจริงๆหรือว่าแค่ตื่นตูมครับนั่นเป็นสิ่งที่เราจะมาตอบกันในวันนี้และนี่เป็นประเด็นที่ผู้หญิงทุกคนต้องตั้งใจฟังให้ดีครับ
วันนี้เราได้พบหญิงสาวที่นี่ในอินเดียนาที่กำลังจะตายจากผลิตภัณฑ์ที่ใช้โดยผู้หญิงหลายล้านทุกวัน
เอมี่ เอลิฟริตคิดว่าเธอมีไข้ ภายในไม่กี่วันสาววัย ยี่สิบ ปีจากโคลัมบัส อินเดียนา ตายเมื่อมิถุนายนจากโรคช็อกจากสารพิษ เพราะผ้าอนามัยแบบสอด
เธอเข้ามาในโรงพยาบาลด้วยอาการสาหัสและเธอก็อยู่ที่นั่นค่ะและภายในสองวันเธอก็ตายนะคะ เธอตายจริงๆ
บริตนีย์ คานอฟสกี้วัย สิบห้า ปีรอดชีวิต แต่ต้องตัดนิ้วเท้าของเธอ ครอบครัวพูดว่าหมอเชื่อว่าชิ้นส่วนของผ้าอนามัยแบบสอดฝังอยู่ข้างในตัวเธอและละลายเข้ากระแสเลือดของเธอ โรคช็อกจากสารพิษขึ้นพาดหัวในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เมื่อผู้หญิง สามสิบแปด คนตายเพราะผ้าอนามัยแบบสอด
แล้วผมบอกว่านั่นไงนั่นคือคำตอบนี่เป็นเหตุผลของโรคช็อกจากสารพิษ
ผ้าอนามัยรีไลได้ออกสู่ตลาด หมอเทียโนอยู่ที่ศูนย์กลางการโต้เถียงถึง สามสิบเอ็ด ปี บ่อยครั้งเขายืนยันกับผู้ผลิตผ้าอนามัยแบบสอด
งานวิจัยของผมบ่งชัดว่าสารสังเคราะห์อาจเพิ่มสารพิษ ที เอส เอส ที วัน
โรคช็อกจากสารพิษกระทบต่อสาววัยต่ำกว่า ยี่สิบ ที่อัตราสูงมาก
คนที่ไม่ฟังคือผู้ผลิตผ้าอนามัยแบบสอดให้พูดง่ายๆ
ที่อยู่กับเราคือลิซ่าผู้ซึ่งลูกสาวของเธอเอมี่นะครับตายเมื่อปีที่แล้วทั้งที่อายุแค่ยี่สิบปีจากโรคช็อกจากสารพิษบริตนี่อยู่ที่นี่ด้วยครับผู้เกือบตายจากมันพร้อมทั้งพ่อแม่ของเธอเชลลี่และเดวิดนะครับ ขอบคุณมากที่มาที่นี่นะครับขอบคุณมากครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
และลิซ่าครับ
หืม
ผมต้องขอบอกนะครับว่าเราเสียใจมากที่คุณสูญเสียลูกสาวคุณไป
อ๋อค่ะขอบคุณ
เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามีเหตุผลที่เราเชิญคุณมาที่นี่เพราะว่าเมื่อเอมี่เริ่มป่วยคุณรู้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เอ่อคือมันแค่ไข้หวัดใหญ่ดูธรรมดานะคะไม่มีอะไรให้เราตระหนกเลยนะคะเมื่อเธอเอ่อเริ่มเสียน้ำเราก็ไปโรงพยาบาลค่ะ
บริตนี่คุณเป็นโรคช็อกจากสารพิษเหรอ
อืมค่ะ
คุณคิดเหมือนกันไหมว่าแค่เป็นไข้นะครับ
เออค่ะค่ะฉันคิดว่าเป็นไข้หวัดฉันมีไข้อาเจียนเอ่อกินอะไรไม่ลงนะคะตาพร่ามัวแล้วก็มองเห็นบ้างเอ่อมองไม่เห็นบ้างนะคะและที่มือและเท้าของฉันก็ไม่รู้สึกเลยค่ะ
เมื่อเธอไปโรงพยาบาลเมื่อเธออยู่ที่โรงพยาบาลเด็กมีศัลยแพทย์คอยตรวจเธอเพราะมือของเธอดำเหมือนภาพที่แสดงนั่นนะครับและเท้าของเธอยิ่งแย่กว่านั้นมันเริ่มที่ส่วนเท้าครึ่งหนึ่งของเธอพวกเขากังวลมากว่าเธออาจเสียเท้าไปครึ่งหนึ่งในตอนแรก
อือฮึ
ผู้หญิงหลายคนสงสัยเรื่องโรคช็อกจากสารพิษและผ้าอนามัยแบบสอดและโรคนี้อาจจะมีบางชิ้นส่วนติดในร่างกายมันอาจจะทำให้เกิดแบคทีเรียที่อยู่บนตัวของคุณเข้าไปยังกระแสเลือดและก็ทำให้เกิดโรคที่ทำให้เป็นโรคเหมือนกับไข้หวัดค่ะและก็เกิดบางสิ่งด้วยนะคะคือเป็นผื่นแดงและจะกระทบต่ออวัยวะของคุณจนช็อกร่างกายของคุณจะเกิดภาวะช็อกใช่ไหมคะทราวิส
หลอดเลือดของคุณก็จะค่อยๆแตกนะครับ คุณจะไม่ได้ออกซิเจนพอ หรือเลือดไหลเวียนไปสู่อวัยวะที่สำคัญระบบร่างกายจึงหยุดทำงานและเราอยู่ในสายกับหมอที่ต่อสู้กับผู้ผลิตผ้าอนามัยแบบสอดในยุค แปดสิบ นะครับหมอฟิลิปเทียโนผู้ที่คุณเห็นในคลิปไปแล้วเขาเป็นผู้อำนวยการของจุลชีวคลินิกและภูมิคุ้มกันวิทยาที่ศูนย์แพทย์แลงกอนที่มหาลัยนิวยอร์กเขาอยู่ในสายตรงจากนิวยอร์กเอ่อเห็นได้ชัดว่าหมอเทียโนนะครับเรามีครอบครัวที่อยู่ที่นี่ ผู้ที่พยายามคิดว่าทำไมสาวๆยังเป็นโรคช็อกจากสารพิษคุณคิดว่าไงครับ
หญิงสาวทั้งคู่ใช้ผ้าอนามัยสอดแบบเดิม ซึ่งเริ่มแรกทำจากใยสังเคราะห์ที่เหนียว อาจจะมีคอตตอนผสมหรือไม่ก็ได้ สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดสภาพทางเคมีต่อร่างกาย จนผลิตสารพิษ โรคช็อกจากสารพิษไม่ใช่การติดเชื้อแบคทีเรีย มันคือสารพิษและไฟเบอร์สังเคราะห์นั้น เพิ่มสารพิษมากกว่าคอตตอน
ขอบคุณที่แชร์ความเห็นค่ะ ผู้หญิงเอ่อเริ่มต้นสิ่งเหล่านี้ เพราะพวกเธอสามารถที่จะเอ่อใส่ผ้าอนามัยแบบสอด และนี่ก็ก่อให้เกิดแบคทีเรียค่ะ และหลายครั้งที่ผู้หญิงบางคนรับรู้ไวต่อสิ่งเหล่านี้นะคะ เพราะว่าพวกเธออาจจะกลัวหรืออะไรแบบนั้นนะคะ คือเอ่อมันเกิดขึ้นหลายครั้งฉันเห็นผู้หญิงที่โชคร้าย ใส่ผ้าอนามัยแบบสอดไว้นานกว่าที่แนะนำนานกว่า สี่ถึงแปด ชั่วโมงค่ะ ขึ้นอยู่กับการซึมซับด้วย โดยทั่วไปแล้วเรารู้ว่าโรคช็อกจากสารพิษไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่ และโชคร้ายจริงๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณ เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณ และเราเสียใจกับคุณด้วยค่ะ แต่ว่าสำหรับผู้หญิงส่วนมากแล้ว ถ้าใส่อย่างถูกต้อง เปลี่ยนบ่อยๆเอ่อคนส่วนมากนะคะ คือคนส่วนมากเท่านั้นค่ะ ไม่ทุกคนนะคะ ทุกอย่างไม่ได้สมบูรณ์แบบค่ะ การคุมกำเนิดก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบด้วย ทุกอย่างไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ว่าคนส่วนมากไม่มีปัญหาเรื่องการใส่ผ้าอนามัยแบบสอดค่ะ
เออเรายินดีมากนะครับบริตนี่ที่คุณอยู่กับเราในวันนี้ลิซ่าขอบคุณที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวกับเราหมอเทโน่ครับขอบคุณที่มาอยู่กับเราครับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้ายาต้านเชื้อเมอร์ซาแม้แต่พิษสุนัขบ้าเมื่อไหร่ที่คุณต้องกังวลล่ะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ถ้าคุณตื่นมากลางคืนและมีค้างคาวในห้องคุณ ให้คุณคิดว่าคุณถูกกัดโดยค้างคาวนี้ เอ่อ ถ้าคุณไม่อยากมีอาการต่อไป เช่นจิตหลอนไม่ได้นอนหรือว่าเป็นลมอะไรทำนองนี้
เป็นอันตรายหรือไม่ทางการแพทย์นะครับเ, เมื่อเร็วๆนี้เราได้รับอีเมลจากเจนนิเฟอร์ในดัลลัสเธอเขียนมาว่าหมอที่รักลูกของฉันคลั่งไคล้ทีวีโชว์และหนังทุกเรื่องเกี่ยวกับแวมไพร์ แต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้ฉันได้ยินว่าบางคนในอเมริกาถูกฆ่าจากค้างคาวดูดเลือด อันนี้มันจริงหรือเปล่าครับเนี่ยและฉันต้องกังวลอะไรไหม ซี ดี ซี นะครับได้ประกาศคนที่ตายจากค้างคาวดูดเลือดในอเมริกามันเกิดในลุยเซียนากับวัยรุ่นเม็กซิกันคนหนึ่งนะครับเห็นได้ชัดว่าถูกกัดในเม็กซิโกชายคนนี้มาทำงานในอเมริกาโดยไม่ได้รักษามาก่อนด้วยนะครับ
เออ
โอ้
โอ
ผม้ไม่รู้ว่าทำไมพวกคุณร้องโอ้และอ้าวนะ
เออสิ่งนั้นน่ารังเกียจ
และตอนนี้ผมเข้าใจนะครับ เพราะนี่คือสถานการณ์ค้างคาวดูดเลือดมันมีอยู่ทั่วในลาตินอเมริกา แต่ว่า ซี ดี ซี พูดว่ามันอยู่ในเม็กซิโก อาจหมายถึงพวกมันย้ายไปทางเหนือนะครับ บางทีอากาศอาจจะเปลี่ยนก็ได้ พวกมันอาจมาอเมริกาแล้วนะครับ
ผมกลัวจังเลย
ตอนนี้เวนทูรา แอล เอ ประเทศในแคลิฟอร์เนียนี้ถูกรายงานว่าติดพิษค้างคาวกว่าปกติในหน้าร้อน คนและสุนัขถูกกัดเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้วครับ
ใช่แล้วสำคัญมากเพราะว่าพิษนี้นั้นปกติแล้วทำให้ตายถ้าไม่รักษาใช่ไหมเออมีแค่ชายอเมริกันสามคนซึ่งรอดจากพิษนี้โดยไม่รักษาและนั่นบอกว่าทำไมอาการแรกที่คุณเป็นจะมีไข้เจ็บคอแล้วก็ไอและคุณไม่ได้คิดถึงโรคนี้นั่นบอกว่าทำไมถึงสำคัญที่จะหลีกหนีจากค้างคาวนะครับ
เป็นพาหะอันดับหนึ่งของโรคนี้ใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่เป็นพาหะอันดับหนึ่งที่คุณจะเป็นโรคนี้จากค้างคาว ดังนั้นถ้าคุณตื่นมากลางคืนและมีค้างคาวในห้องคุณให้คุณคิดว่าคุณถูกกัดโดยค้างคาวนี้เอ่อถ้าคุณไม่อยากมีอาการต่อไปเช่นจิตหลอนไม่ได้นอนหรือว่าเป็นลมที่ยิ่งแย่ไปกันใหญ่ดังนั้นคุณต้องระวังนะครับแล้วรู้ไหมสัตว์เลี้ยงจะเป็นพาหะเพราะสิ่งที่เกิดกับโรคพิษค้างคาวพวกมันจะเสียความสามารถในการบินแล้วสัตว์เลี้ยงก็จะสงสัยและมันจะถูกค้างคาวกัดและมันก็จะติดเชื้อนั่นบอกว่าทำไมจึงบอกเราว่าเราต้องให้วัคซีนแก่สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ
ใช่ครับสัตว์เลี้ยงจะติดเชื้อเว้นแต่ว่ามันถูกให้วัคซีนป้องกันแล้วนะครับนั่นบอกว่าทำไมเราทำแบบนั้นและถ้าคุณถูกกัดโดยสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นค้างคาวแรคคูนสุนัขบ้ามีการรักษามากมายที่จำเป็นนะครับยิ่งคุณรักษาเร็วมากเท่าไหร่คุณก็จะมีทางแก้เร็วมากเท่านั้นนะครับ
ใช่ให้วัคซีนเป็นการแก้ง่ายที่สุด เอ่อบอกลูกๆคุณว่าอย่าไปจับค้างคาวถ้าคุณเห็นมันเกาะอยู่ที่นั่นก็อย่าไปแตะมัน
แต่แล้วทำไมคุณไม่อยากเลี้ยงเจ้าสัตว์ตัวเล็กที่น่ากอดนี่แหละครับ
โอ้ด้วยฟันเนี่ยเหรอโอ้โอ้
เออที่โทรมาหาเราทางโทรศัพท์เพื่อคุยเรื่องถัดไปก็คือบ๊อบบี้จากเลคแลนด์ฟลอริดาบ๊อบบี้เกิดอะไรขึ้นครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ ฉันต้องต่อสู้กับการติดเชื้อแบคทีเรียที่กลับมาอีก โดยเฉพาะเชื้อเมอร์เซอร์มาสองปีแล้วนะคะ ฉัน เป็นครูนะคะ และมันก็เพิ่มขึ้นในช่วงหน้าร้อนค่ะ แต่วงจรการติดเชื้อกลับมาอีก ตอนที่ฉันกลับไปทำงาน ฉันไม่เห็นวีแววของการติดเชื้อตั้งแต่มิถุนา แล้วก็กลับไปทำงานเป็นเวลาสามสัปดาห์ ฉันสงสัยมันจริงๆ สงสัยว่าเมื่อไหร่การติดเชื้อครั้งถัดไปจะปรากฏ และฉันแค่กังวลด้วยว่าฉันจะปลอดจากเชื้อโดยสมบูรณ์ได้ไหม
เออบ๊อบบี้ผมรู้ว่ามันเป็นปัญหาที่กวนใจนะครับตอนนี้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกนะครับหมอสเปลเบิร์กยังไม่ออกจากตึกนะครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการติดเชื้อและเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์การแพทย์ที่โรงเรียนการแพทย์เดวิดเจฟเฟนและเราเห็นเชื้อเมอร์เซอร์กลับมาบ่อยๆในกรณีของบ๊อบบี้นี่ไม่เหมือนใครนะครับ
โอ้ใช่
ไม่เลยนะทราวิสผมมั่นใจว่าคุณเห็นมันมามากในห้องผ่าตัดเมอร์เซอร์มักจะกลับมาเหมือนการดื้อยาส่วนมากมันเออเราไม่เข้าใจว่าทำไมบางคนเชื้อถึงกลับมาและบางคนไม่กลับมาและการกลับมาของเชื้อห้าสิบ
บอกเราหน่อยครับ
สิบห้า ยี่สิบครั้งข่าวดีคือในที่สุดมันก็จะหายไปเองแต่ก็มีอีกเราไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมมันถึงเกิดได้
และก่อนโชว์วันนี้นะครับ เจนเลียนถามว่าฉันติดเมอร์เซอร์ได้ยังไงเพราะทุกคนกลัวนะครับโอ้พระเจ้าฉันจะติดเชื้อเมอร์เซอร์ไหมแต่ว่าความจริงคือ
อือฮึ
ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราอาจมีมันอยู่ในผิวหนังอยู่แล้วนะครับคุณ
ใช่
โอ้
มองรอบห้องมีคนในห้องนี้มีเชื้อเมอร์เซอร์ในผิวหนังนะครับ
โอ้ใช่ ใช่
และทุกคนตอนนี้
เขาเขาอาจมีมันนะ
แต่แต่แต่เราบางคนไม่ได้ติดเชื้อจากมันไม่ได้ติดเชื้อจากมันนี่ใช่ไหมครับ
ครับเมื่อคุณติดเชื้อแบคทีเรียโดยทั่วไปคุณติดเชื้อแบคทีเรียที่คุณนำมาทางร่างกายไม่ได้รับจากคนอื่นและเราไม่เข้าใจว่าทำไมบางคนจึงมีมันและติดเชื้อและคนอื่นๆที่มีมันแต่ไม่ติดเชื้ออันนี้ไม่เข้าใจจริงๆนะครับ
ให้พูดก็คือในกรณีบ๊อบบี้หรือว่าคนอื่นนะครับนั้นจะป่วยจากโรคนี้หลายครั้งจากเชื้อที่พวกเขาสามารถกำจัดออกจากผิวหนังได้นะครับ
มีหลายสิ่งที่คุณอาจจะลองเช่นอาบยาฟอกขาวใส่ยาฟอกขาวหนึ่งส่วนสี่ถ้วยในอ่างอาบน้ำในน้ำอุ่นแล้วก็แช่มา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีสองสามครั้งต่อสัปดาห์แล้วคุณก็ล้างมันออกและก็มีผลิตภัณฑ์เช่นคลอเฮกซิดีนซึ่งหาซื้อได้ในร้านขายยามันเป็นสบู่ที่สามารถอาบน้ำซึ่งจะลดจำนวนของแบคทีเรียในผิวหนังของคุณและคุณพูดถูกผมใช้มันในคนไข้ที่เชื้อกลับมาหลายครั้งและคุณก็แค่ลองทำลายวงจรดู
แต่ดูเหมือนบ๊อบบี้อาจแหวกวงจรแล้วนะครับ
เป็นไปได้หมดนะครับ
ได้แต่หวังใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตอนนี้เธอกลับไปโรงเรียนนะแล้วได้แต่ภาวนา
มันเป็นความท้าทายเสมอนะครับหมอสเปลเบิร์กขอบคุณมากครับ
แน่นอนครับยินดีครับขอบคุณ
บ๊อบบี้โชคดีที่โรงเรียนนะหวังว่าคุณจะปลอดเชื้อนะครับขอบคุณที่มาร่วมรายการด้วยนะครับช่วงหน้าห้าคำถามเรื่องไข้หวัดสุดฮิตที่คุณอยากรู้อย่าลุกไปไหนนะครับ นั่นน่าตกใจมากอะ
บ้ามากๆเลยผมไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเลยนะเนี่ย
ผู้คนบาดเจ็บผู้หญิงได้รับบาดเจ็บอย่างหนักบาดเจ็บที่หัวและกระดูกสันหลังหลังสิ่งนี้หล่นทับเธอสองคนตายปีที่แล้วสิ่งนี้ปลิวสูงยี่สิบฟุตในอากาศ
โอ้ โอ้ ว้าว โอ้
มันเป็นอันตรายหรือไม่ครับเราจะให้คุณวิเคราะห์กันในช่วงหน้านี้ครับ
เด็กคนหนึ่งต้องต่อสู้หลังจากสิ่งนี้ในงานคาร์นิวัลหล่นทับ มีคนอย่างน้อย สิบสอง คนเจ็บ พวกเขาบอกว่ามันน่ากลัวมาก
โอ้พระเจ้า
พวกเขาบอกว่า เอ่อ เนื่องจากลมแรงทำให้บ้านสามหลังพังไปเลย
ฉันมาที่นี่ค่ะบ้านสามหลังก็ปลิวว่อนเลย และเด็กๆก็โดนมันทับนะคะ แล้วก็เออมีเด็กๆนอนอยู่ทุกที่เลยค่ะ
อยู่นี่ เด็กและผู้ใหญ่ที่ยืนเข้าแถวอยู่รอบๆถูกดูดเข้าไปข้างในบ้าน
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ มันเหมือนกับออกมาจากหนัง
โอ้
ในช่วงเทปนั่นผมอยากจะพูดว่าปีบ
ว้าวใช่
ปีบน่าตกใจมากเลยอะครับ
บ้ามากผมจะไม่คิดว่ามันจะเกิดนะเนี่ย
เอ่อและหลังผู้คนบาดเจ็บผู้หญิงคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสบาดเจ็บที่หัวแล้วก็กระดูกสันหลังหลังจากอันนึงตกมาที่เธอสองคนตายปีที่แล้วในเหตุการณ์ที่ต่างกันและสิ่งนี้บินลอยขึ้นไปยี่สิบฟุตจากพื้นนะครับเนี่ย
โอ้พระเจ้าสิ่งนั้นหนักนะจะเป็นที่ได้รู้ว่าสิ่งนี้ไม่ได้ถูกควบคุมจริงๆคุณต้องแน่ใจว่าคุณทำตามกฎด้านความปลอดภัยและหนึ่งในนั้นพุ่งลงมาที่พื้นและมันเป็นสิ่งที่หนักมากและมันก็มีเหล็กนี่อยู่ทุกมุมและพวกมันน่าจะบินลอยไปครึ่งหนึ่งจากพื้นนะโอเค
โอเค
นั่นละ
โอเคครับ
และนั่นจึงสำคัญจริงๆและที่คุณเห็นสิ่งที่เกิดในวิดีโอนี้มันคือลม ลมแรงอาจเสี่ยงมากสำหรับสิ่งเหล่านี้ดังนั้นถ้าลมแรงคุณต้องทำให้เจ้านี่แฟบ และนำมันมาอย่างพื้นและบอกให้คนอยู่ห่างและต้องแน่ใจว่าคนคุมมันได้นั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญและถ้ามีเด็กๆเล่นอยู่แถวนั้นและพวกเขาเป็นเด็กเล็กและเด็กโตผู้คนจะล้มและเด็กโตจะไปทับเด็กเล็กๆและนั่นเป็นปัญหาด้วยใช่ไหม
พวกเขาจะปลอดภัยถ้าคุณทำตามคำแนะนำนะครับ
คุณต้องใช้คำแนะนำนะใช่ใช่
แต่ว่าถ้าอากาศแย่ก็เริ่มเอาลมออกและถือเป็นวันที่แย่ซะ
แน่นอนเพราะว่าเออถ้าคุณมีหลายขนาดมันมีกรณีหนึ่งที่มีเด็กเล็กคนหนึ่งและผู้ชายสองคนที่นั่นและพวกเขาล้มลงเพราะสิ่งหนึ่งไปทับเด็กเล็กคนหนึ่ง
มันฆ่าเขาเหรอครับ
และเขาตายใช่
ต่อเลยดีกว่านะครับนี่คือแม่จากฟลอริดาที่ลูกสิบขวบของเธอกลัวบางสิ่งที่เขาต้องการเพื่อมีชีวิต อาหารครับ
ลูกของฉันกลัวการกลืนอาหาร และเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่สองปีครึ่งที่แล้ว แล้วก็ไม่ดีขึ้นเลย เราจะจัดการเรื่องนี้ยังไงคะ
ตอนนี้ความกลัวด้านการกลืนหลายคนอาจคิดว่าไม่สำคัญแต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับบางคนมันอาจเป็นความกลัวจริงๆและไปดูที่ประเภท โอ ซี ดี ที่พวกเขามีช่วงเวลาที่ยากในการกินอะไรก็ตามเพราะพวกเขากลัวการกลืนนะครับ
นี่หลังจากการที่พวกเขาเคยเผชิญกับประสบการณ์ที่แย่ๆนะครับ
อือฮึ ใช่ใช่ปกติแล้วใช่ ปกติจะเกิดหลังจากการเคยกลืนแล้วแล้วรู้ไหมถ้าคุณผ่านช่วงนั้นมันน่ากลัวมากเลยนะครับถ้าคุณเเคยช่วยเด็กจากการสำลักเองก็น่ากลัวและถ้าคุณจำมันได้และคุณมีช่วงเวลาที่ยากกับแต่ละชิ้นที่กลืนหลังจากนั้นแล้วรู้ไหมโดยเฉพาะอาจเคยเจอเรื่องนี้มาก่อนเช่นพวกเขาอาจจะมีอะไรติดคออะไรแบบนั้นเพราะเขาอาจกลัวสิ่งนี้มีสองสามสิ่งที่คุณทำได้หนึ่งจำไว้ว่ามันจริง
อือฮึ โอเค
มันเป็นความกลัวจริงๆอย่าเอาสิ่งนี้ออกแล้วต้องใช้การเข้าหาหลายวิธีคุณต้องมองที่การแพทย์ปกติแล้วผมจะพาเด็กไปหานักพยาธิวิทยาทางการพูดเพื่อดูการกลืนของเด็กแม้แต่การศึกษาด้านการกลืนการกลืนธาตุแบเรียมเพื่อให้แน่ใจว่ากล้ามเนื้อพวกเขาทำงานและถ้าเราพบว่าไม่มีเหตุผลทางการแพทย์ของเรื่องนี้แล้วเราอาจต้องหันไปจดจ่อเรื่องพฤติกรรมอาจออกกำลังง่ายๆด้วยการนับการเคี้ยวจนเด็กพุ่งไปที่การนับแล้วก็ลืมกระบวนการกลืนปกตินะครับ
แต่เด็กบางคนก็มีปัญหามากในการกลืนบางสิ่งมากกว่าคนอื่นนะครับเหมือนเด็กบางคนที่ไม่สามารถกินยา
ใช่ ใช่แน่นอนใช่ใช่
ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับมันคุ้มที่จะใช้การประเมินทางการแต่ต้องมั่นใจว่าไม่มีปัญหาโครงสร้างนะครับช่วงหน้าเขาเป็นผู้ออกแบบทางใจเบื้องหลังโชว์สุดฮิต
อืมใช่ใช่ใช่เลย อือฮึใช่
Law and Order เอส ยู วี และ อี อาร์ เราจะมาดูว่ากุมารแพทย์ตอนนี้ผสมการแพทย์กับเรื่องเหนือธรรมชาติ
ฟังนะ ไม่ว่าผมทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ บางครั้งมีบางสิ่งที่เป็น บางสิ่งที่มาช่วยให้ผมทำถูก คุณเข้าใจใช่ไหม ว้าว เย้ โอเค เธออยู่ด้วยตอนนี้ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าล่ะ?